สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้นะคะก็มาอัดคลิปนะคะในหัวข้อ เจ็ดสิบแปด Tarot in Celtic Cross วันนี้จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune Wheel of Fortune นะคะจัดว่าเป็นไพ่โค่นเซียนเออถามว่าทำไมถึงเป็นไพ่โค่นเซียนคือไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยหลายๆคนพอเวลาเจอปุ๊บเนี่ยก็จะทำนายทันทีว่า เออ ได้สามีดีหล่อรวยส่วนใหญ่จะทำนายเลยว่าสามีรวยหรือก็เจอเนื้อคู่หรือบางคนบอกว่าก็ถูกหวยบางคนก็บอกว่าได้รับทรัพย์สินสมบัติอะไรประมาณนี้ แล้วพอทายไปแล้วแบบไม่เจออะไรเลยก็มีเรื่องน่าแตกเกิดขึ้นถามบอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย คือเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะคะคือเขาเป็นกงล้อมหาสมบัติใช่ไหมถึงไพ่มันจะไม่หัวกลับ มันก็ยังถูกทำนายไว้ว่าเมื่อเวลาคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune แล้วรู้สึกว่าตัวเองดวงดีเนี่ยอย่าพึ่งเขาเรียกว่า อย่าอย่าพึ่งชะล่าใจเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันหมุนขึ้นหรือหมุนลงเร็วอะไรประมาณอย่างนั้นอันนั้นก็จะเป็นคำทำนายนั่นก็คือหมายถึงว่า <coughs> ถ้าเวลาเราอ่านไพ่นะคะไพ่ Wheel of Fortune อ่ะเอ่อโดยส่วนใหญ่อ่ะมันโดยประสบการณ์นะคืออย่าเพิ่งไปทำนายว่าดีหรือไม่ดีคือจะทำนายว่าดีหรือไม่ดีดูอะไรก่อนดูตำแหน่ง Celtic Cross ก่อนคือมีตำราเล่มหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะอ่าน เอ่อไพ่ Wheel of Fortune อ่ะให้ดูตำแหน่งก่อนไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่สนตำแหน่ง คือไพ่ที่ไม่สนตำแหน่งมีไหมมีไพ่ที่ไม่สนตำแหน่งเลยคือหมายถึงว่าฉันจะไปอยู่ตรงไหนฉันก็ยังเป็นตัวตนของฉันคือ Tower คือหมายถึงว่าว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็วินาศสันตโลหมดไพ่ Tower เขาจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นโชคลาภแล้วเธอยังเรื่องมากอีกด้วยนะคือหมายถึงว่าเธอสนตำแหน่งคือหมายถึงว่าไปอยู่ในบางตำแหน่งมันไม่ได้เกิดโชคไม่ได้เกิดลาภขึ้นนะคะคือดังนั้นเวลาเราดูไพ่ Wheel of Fortune สำคัญเลยว่าเราต้องดูด้วยว่าตำแหน่งอยู่ไหนทีนี้เรามาดูก่อน ถ้าตำแหน่งที่หนึ่งเป็นยังไงหมายถึงว่าเจ้าตัวมองหาโอกาสให้กับตัวเองตำแหน่งที่สองล่ะถ้าตำแหน่งที่สองธรรมดาเขาจะวางนอนอย่างนี้ใช่ไหมคะคือครูดูดูไพ่หัวตั้งหัวกลับดังนั้นครูก็จะไม่วางตะแคงครูจะวางตั้งเสมอกันนั่นแหละเวลาหัวกลับก็อาจจะเป็นในรูปแบบนี้เออดังนั้นถ้าเกิดว่ามาอยู่ในตำแหน่งที่สองแสดงว่ามันมีโอกาสอะไรบางอย่างมาถึงเราคือบางคนบอกโอกาสความรักได้ไหมคะได้ค่ะแต่ไพ่ Wheel of Fortune จะเป็นโอกาสเรื่องงานก่อนเรียกง่ายๆได้งานได้เงินแล้วเรื่องความรักค่อยว่ากันตำแหน่งที่สามล่ะพ่อแม่เจ้านายก็คือแบบหมายถึงว่า พ่อแม่เจ้านายเนี่ยมักจะเป็น ผู้ที่สนับสนุนที่ดีให้กับเราคือหมายถึงว่าจะ พยายามดูว่าโอกาสอะไรที่มันจะมีให้เราได้ก็ เรียกง่ายว่าพ่อแม่ก็พยายามดันส่วนเจ้านายล่ะเจ้านายก็คือหมายถึงว่าเราทำอะไร ของเราแบบแสดงให้เห็นถึงความพยายามแล้วเนี่ยเจ้านายก็จะสนับสนุนตำแหน่งที่สี่ซึ่งเป็นตำแหน่งคู่ถ้าได้ Wheel of Fortune คืออะไรคะก็คือหมายถึงว่า เรามีโอกาสที่แบบเจอเขาแล้วแล้วก็จากกันแล้วมาเจอกันใหม่แล้วก็รักกันได้นะคะไพ่ Wheel of Fortune มันจะเป็นลักษณะเจอแล้วจากเจอแล้วจากคือแต่ถ้าเกิดบางคนถามว่าเออถ้าเกิดหนูได้ตำแหน่งคู่เป็น Wheel of Fortune นี่จะได้คู่รวยไหม เขาก็ไม่ได้พูดว่าคู่รวย แบบเหมือนบางคนจะคิดว่าแบบได้คู่รวยเป็นมหาเศรษฐีโดยส่วนใหญ่มันหมายถึงว่าคู่เนี่ยเขาก็จะไม่ขัดสนเขาก็สามารถดูแลได้แต่แบบอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้าเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนั้นนะคะเอามาอยู่ตำแหน่งที่ห้าบริวาร คือมันเป็นการบ่งบอกว่าบริวารเราเนี่ยเป็นคนที่จะแสวงหาโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตตัวเองคือดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีบริวารแบบ Wheel of Fortune น่ะการให้โอกาสเขาเป็นเรื่องสำคัญคือลูกหลานเราก็ให้โอกาสถ้าเกิดเราเป็นเจ้านายเราก็ให้โอกาสลูกน้องมันดีในแง่ไหนดีตรงที่ว่าชื่อเสียงเราจะดีนะคะแล้วก็ ลูกน้องอ่ะเราให้โอกาสไปแล้วเราไม่กักเนี่ยมันก็หมายถึงว่าลูกน้องเขาก็จะมีความสำนึกในเรื่องตรงที่ว่าในแง่ดีกับเราตรงที่ว่าเอ้ยเรามีการให้โอกาสเขานะคือเรียกง่ายๆคนเราเนี่ยมันไม่ได้เจอกันวันเดียวยังไงซะวันหนึ่งลูกน้องมีการเติบโต connection ที่ดีก็นำพาไปตรงที่ว่าถ้าก็ทำให้ชีวิตเราในเรื่องการเงินการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกน้องเราก็มาเป็น connection ให้เราในอนาคตกลุยทางอะไรต่างๆให้เราซึ่งก็เป็นการเปิดโอกาสอีกทางหนึ่งคือดังนั้นถ้าเกิดว่า เราได้ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่ห้าเอ่อหมายถึงลูกน้องเนี่ยมันก็กลายไปกลายเป็นว่าพูดเร็วขอโทษกลายเป็นว่าเราอย่าลืมให้โอกาสลูกน้องเราเราให้โอกาสลูกหลานเราแล้วเนี่ยถ้าลูกน้องเขาดูว่ามีโอกาสในการเจริญเติบโตเราก็สนับสนุนส่งเสริมมันนอกจากจะทำให้เราได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วเนี่ย connection เราก็กว้างไกลนะคะคือในสมัยก่อนครูเคยได้ยิน เอ่อกลอนสมัยเด็กๆที่ท่องอ่ะคือเขาจะพูดว่า ยอครูยอต่อหน้ายอข้าเมื่อแล้วกิจยอมิตรเมื่อลับหลังคือพูดอย่างนี้คือหมายถึงแบบว่าพอเวลาเราเจอผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเราพูดเราพูดเนี่ยเราสามารถพูดได้โอ้แบบ เออนายให้โอกาสผมหรืออะไรเงี้ยพูดต่อได้พูดได้นะคะยอครูยอต่อหน้ายอข้าเมื่อแล้วกิจยอมิตรเมื่อลับหลังแต่จริงๆก็มียาวกว่านั้นรู้สึก ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าคือสมัยเด็กอย่างครูจะเรียนไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ใช่ไหมในสมัยเด็กๆครูเรียนรามเกียรติ์ด้วยเอ่อรามเกียรติ์สามก๊กอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กสมัยนี้เรียนหรือเปล่าไม่รู้แต่ในสมัยก่อนจะเรียนอะไรแบบนั้นนะคะคือดังนั้นเอ่อตรงเนี้ยก็จะเรียนไปด้วยรู้สึกไม่แน่ใจว่าประถมกกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเด็กๆสมัยนี้อาจจะแบบอุ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่ายังใช้ได้อยู่จนถึงสมัยนี้นะคะคือเรียกง่ายๆว่า คือ ภาษาวัฒนธรรมอาจจะต่างกันแต่จริตคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน คือยาการยอยอครูบาอาจารย์ สรรเสริญเยินยอหรือเจ้านายผู้ให้โอกาสเราอะไรเงี้ยพูดตรงหน้าดียอข้าเมื่อแล้วกิจก็คือหมายถึงทำลูกน้องทำงานอะไรเสร็จแล้วก็ชื่นชมชมเชยหรือมีของขวัญน้ำใจยอมิตรเมื่อลับหลังก็คือหมายถึงว่ามิตรสหายเราอ่ะเราพูดถึงเขาดีๆลับหลังมันจะมีเสียงสะท้อนกลับไปทำให้มิตรสหายรู้ว่าเราชื่นชมเขาด้วยความจริงใจไม่ใช่ยอกันเฉพาะตรงหน้าแค่นั้นนะคะเอาเลยมาพูดโครงเฉยเลยใช่ไหมอ่ะต่อก็คือหมายถึงว่าบริวารเนี่ยเราให้โอกาสเขาเขาก็จะให้โอกาสเราในอนาคตด้วยเช่นกันอนาคตที่มาในอนาคตนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงจะเป็นโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการงานในเรื่องความรักเราก็มีโอกาสเจอคนเก่าเราได้นะคะส่วนตำแหน่งที่เจ็ดปัญหาคืออะไรปัญหาคือบางทีเราใจกว้างเกินไปการใจกว้างการพูดคุยแบบไม่เม้มอะไรต่างๆล้วนแต่ทำให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจต้องรู้จักรูดซิปปากหรือพูดอะไรไม่จนพูดไม่ต้องพูดจนหมดนะคะเป็นเพราะว่าการเปิดกว้างจนเกินไปเนี่ยทำให้เราเสียโอกาสหรืออาจจะกลายเป็นปัญหาคนรู้ข้อมูลเราเอาไปทำเป็นโปรเจกต์แทนเราเราก็ช้ำระกำใจนะคะตำแหน่งที่แปดคนรอบข้างคนรอบข้างจะมองว่าเราดีมีน้ำใจแล้วก็ nice กับทุกคนนะคะส่วนตำแหน่งที่เก้าความหวังลึกๆแน่นอนคนเราต้องหวังเรื่องความก้าวหน้านะคือดังนั้นมันหมายถึงว่าตัวเราเองก็หวังว่าอนาคตเราจะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีทั้งเรื่องการเงินการงานความรักอย่างนั้นตำแหน่งที่สิบบทสรุปมันหมายถึงมีโอกาสดีๆโอกาสที่ดีหมายถึงโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานเข้ามาก่อนแล้วเรื่องความรักค่อยเข้ามาแต่ทีนี้น้องๆบางคนบอกไม่เห็นบอกเลยว่าตกลงมันให้คุณตำแหน่งไหนเวลาตำแหน่งจะให้คุณต้องอยู่ในตำแหน่งที่สองหรือไม่ก็ตำแหน่งที่สิบไปอยู่ตำแหน่งอื่นเฉยๆไม่ให้คุณคือบางคนบอกว่าอยู่ตำแหน่งที่ห้าอยู่ตำแหน่งที่ห้าก็ไม่ให้คุณมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะดังนั้น Wheel of Fortune ต้องอยู่ตำแหน่งที่สองกับสิบคือที่บอกว่าสนตำแหน่งเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ชัวร์นะเราอาจจะมองในลักษณะนี้ก็ได้ว่าเอ๊ะช่วง Wheel of Fortune นี่เราดวงขึ้นหรือเปล่าถ้าตำแหน่งสี่และห้าที่เป็นตำแหน่งอดีตเนี่ยตำแหน่งสี่และห้าที่เป็นตำแหน่งอดีตเนี่ยถ้ามันแย่แล้วเราได้ Wheel of Fortune อยู่ในตำแหน่งแถวๆเนี้ยนั่นแสดงว่าเราดวงขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยสี่และห้ามันดีแล้วเราได้ Wheel of Fortune อยู่แถวเนี้ยแสดงว่าดวงกำลังจะขาเป็นขาลงนะคะคือดังนั้นไพ่ Wheel of Fortune เวลาจะดูดูอดีตก่อนดูตำแหน่งสี่ ห้าก่อนจะได้ไม่พลาดอย่างที่บอกไปเขาเป็นไพ่สนอดีตนะคะเอาละค่ะหวังว่าวันนี้คงได้ความรู้ไปสำหรับ เจ็ดสิบแปด Tarot in Celtic Cross กับไพ่ Wheel of Fortune แล้วครูก็ต้องขอจบคลิปด้วยคำว่าขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะก็เป็นแรงใจที่ดีสำหรับครูอย่างมากเลยขอขอบคุณทุกๆท่านในทุกช่องทางที่สนับสนุนครูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ